ตามรอยหนังดังเมื่อ หกสิบห้า ปีที่แล้ว ผลงานการสร้างและกำกับของคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับที่ใส่หมวกอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ เรื่องนี้เล่นเป็นพระเอกเป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะครับหนังชื่อเรื่องว่า สั่งอินทรีขาวถล่มกรุง เป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆนะครับเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันหนึ่ง นะครับ วันนี้เหลืออะไรมาให้ดูบ้างนะครับก็เหลือฟิล์มหนังสั้นๆอยู่ประมาณสักไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ นี่ดาวร้ายนะครับคุณแป้นปลื้มศักดิ์ชัยนะครับเมื่อ หกสิบห้า ปีที่แล้วนะครับ เล่นเป็นผู้ร้ายคนนี้ก็คือคุณฐานทัศน์วิภัตโยธินนะครับที่ถูกจับตัวไปนั้นก็คือคุณน้ำเงินบุญหนักนะครับเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งของเรื่องนะครับ กากฟิล์มที่เหลือนะครับเหลือมาสั้นๆนะครับเรียกว่าดูแล้วงงหน่อยนะครับเนื่องจากว่าหนังไทยสมัยก่อนนั้น อย่างที่สั้นที่สุดก็ประมาณสองชั่วโมงจบนะครับแล้วก็ยาวก็เกือบสามชั่วโมงนะครับ ฟิล์มเราเหลือมาอยู่ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับก็กระท่อนกระแท่นนะครับ นั่งดูแล้วก็ยังงงๆนะครับว่าจะไปต่อกันยังไงนะครับก็พยายาม ลำดับเหตุการณ์นะครับ นี่พระเอกของเรื่องนะครับคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสร้างด้วยกำกับด้วยนะครับ คุณสุรสิทธิ์ในเรื่องนี้จะชื่อกฤษนะครับ แล้วก็ครูชาลีอินชาวจิตนะครับอยู่ขวามือนะครับ ครูชาลีนี่จะชื่อว่าเจตนะครับ ส่วนที่อยู่ คุยด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ทราบชื่อนะครับคนนี้แหละครับ ไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะครับมอบอะไรให้ นี่คือชาลีนะครับ อินทรีขาวในเรื่องนั้น เป็นตัวสำคัญนะครับแต่ว่าฟิล์มเหลือ ไม่ถึงที่จะได้เห็นอินทรีขาวนะครับ วันนี้ผมจะพยายามฉายไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าฟิล์มเหลือค่อนข้างสั้นนะครับดูคุณชาลีนะครับ เรื่องนี้คุณชาลีแต่งเพลงให้ด้วยนะครับแต่ว่าเพลงนั้นก็ไม่มีนะครับในหนังนะครับแต่ว่าตอนท้ายๆจะเห็นคุณชาลีนั้น อยู่ในบาร์นะครับอยู่ใน ทำไม เรียกว่าอะไรคอยดูกันแล้วกันนะครับ นี่คุณชาลีนะครับ นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ นี่คุณสิรินทิพย์สรินทิพย์สิริวัลนะครับ ในเรื่องจะชื่อ สุนิตานะครับ ดูคุณชาลีมองนะครับ นี่นางเอกนะครับ พวกเราอาจจะคุ้น คุณสิรินทิพย์ในลักษณะที่ต้องเรียกว่าเป็นป้านะครับป้าลินนะครับ ดูคุณชาลีนะครับทะเลนใส่นะครับ ภายหลังสองคนนี้ก็เป็นสามีภรรยากันนะครับแล้วก็มาสร้างหนังนะครับ อ๋อ สั่นครับผมชื่อ <laughs> ชื่อชื่อเจดครับอย่างนี้เมื่อกี้ อ่านปากดูนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับหนังสิบหกมมสมัยก่อนนั้นต้อง มีบทพากย์นะครับ แล้วก็นักพากย์ก็จะพากย์กันสดๆนะครับไม่มีเสียงในฟิล์มนะครับ คุณชาลีนะครับขอบคุณค่ะนะครับนะครับ เวลาผมทำบทพากย์ก็ต้องอาศัยดูช้าๆจะช้ากว่านี้ครับจะใช้ภาพสโลว์นะครับเพื่อที่จะ นับปากให้ได้นะครับว่าพูดอะไรออกมานะครับถ้าเร็วเกินไปจะอ่านไม่ทันนะครับ นี่ลาไปแล้วนะครับกฤษกับเจดนะครับ ในเรื่องเขาบอกว่าคุณสุรสิทธิ์นั้น เป็นหัวหน้านักเลงนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับนักเลงแบบไหนนะครับ ดึงหูออกไปเลยนะครับ <laughs> นี่น่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับ นี่คุณ น้ำเงินบุญหนักนะครับ ฟิล์มอาจจะสลับไม่ถูกที่นะครับเมื่อตอนต้นเห็นคุณน้ำเงินนั้น ถูกฉุดไปนะครับอันนี้เหมือนเพิ่งมาพบกันนะครับเห็นไหมครับ คุณน้ำเงินในเรื่องจะชื่อว่าพิไลนะครับ ดูครับ นี่ฟิล์มเมื่อปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับเหลือมากระท่อนกระแท่นนะครับ มันมีหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อคล้ายๆกันนะครับตั้งชื่อเรื่องว่าอินทรีขาวเฉยๆนะครับ แต่อันนี้คือสั่งอินทรีขาวถล่มกรุงนะครับ ก็ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก นาทีก็จะจบนะครับ คุณทันทัศน์กับคุณน้ำเงินนะครับ ภายหลังก็เป็นคู่ชีวิตกันเหมือนกันนะครับ หนังสิบหกมมไม่มีเสียงยังอยู่ในสต็อกอีกเยอะนะครับผมจะทยอยนำมาให้ดูนะครับ ถ้าเรื่องไหนยาวเกินไปก็อาจจะตัดนะครับอย่างเช่น ฉากนี้อาจจะยืนคุยกันนานนะครับเราก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันมากเราก็ตัดออกนะครับเพื่อที่จะให้มันกระชับเวลานะครับไม่อยากให้เกิน สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะเป็นปัญหานะครับ จริงๆเรื่องนี้เขาจะปั้นพระเอกใหม่ที่เป็นเหมือนนักเรียนนะ นักเรียนนายร้อยคนนี้แหละครับ ที่อยู่ซ้ายมือนะครับแต่ชื่อจะไปอยู่ที่ ไตเติ้ลหนังนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่สองพันหนึ่งนะครับถ่ายกัน เรียกว่ากลางแจ้งเลยนะครับ นักเรียนนายร้อยนั่น <laughs> มองหน้าคุณน้ำเงินนะครับเพราะในเรื่องอีกสักพักเขาจะเหมือนจีบกันนะครับ คนที่เดินมาข้างหลังนะครับก็เห็นเขาถ่ายหนังนะครับก็หันยืนดูนะครับ คุณสุรสิทธิ์นี่สองพันหนึ่งยังเป็นพระเอกอยู่นะครับ เป็นพระเอกดังมาจาก สุภาพบุรุษเสือไทยนะครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนะครับ ดู ชาวบ้านที่อยู่หลังนะครับเมื่อกี้เห็นหมวกนะครับหมวกที่อยู่ด้านหลัง ดูคุณชาลีนะครับ ไม่ได้หายตัวได้นะครับ หยิบผิดนะครับ ลืมหยิบกระเป๋าตัวเอง <laughs> นั่นมันกระป๋องฉันมันกระแป๋งฉัน เอามาคืนนะครับ ครับ ถ่ายกลางแดดจนเสื้อนี่เหงื่อเหรอเหงื่อร้อนเลยนะครับ สมัยดูแต่ก่อนก็ไม่ค่อยสังเกตนะครับพอมานั่งตัดต่อเราจะค่อยๆเห็นนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของกรุงเทพเมื่อปีสองพันหนึ่งนะครับที่เขาถ่ายไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีนี่โรงหนังศาลาเฉลิมไทยนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็จะมีการปล้นกันนะครับ เห็นไหมครับเราก็มีโอกาสเห็นทัศนียภาพของกรุงเทพมหานครนะครับเห็นรถยนต์รถเมล์นะครับรถสำล้อนะครับ คลิปตัวนี้บางทีผมก็น่าจะตัดออกไปให้ดูแล้วนะครับ รวมบ้านเมืองเก่าๆอะไรอย่างนั้นแหละครับ ดูครับ บางคนบอกว่าทำไมต้องเสื้ออ่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ให้มันเป็นสไตล์ออกหนังแนวฝรั่งนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆอากาศร้อนนะครับ แต่ให้มันดูเท่ๆนะครับ เห็นไหมครับแถวนี้ตรง แถวแถวสหประชาชาตินั่นแหละครับ สะพานมัฆวานนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ฉากนี้คนที่ชอบรถในอดีตนะครับชอบนะครับ นี่ก็เริ่มที่จะวางแผน ปล้นกันแล้วนะครับ ไปแล้วครับมอเตอร์ไซค์นำหน้านะครับดูรถนี่เหมือนรถตำรวจนะครับรถแลนด์โรเวอร์นะครับ บรรทุกได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับนี่เป็นรถเก๋งนะครับในหนังหลายๆเรื่องนะครับเห็นแล้วครับรถอย่างนี้นะครับยิงกันครับเห็นไหมครับ ตอนนั้นหวั่นไหว กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็ คุณ น้ำเงินบุญหนัก นักเรียนนายร้อยคนนี้อีกแล้วครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ บางท่านบอกว่าทำไม ฉากที่คุยกันนานๆอย่างนี้ในเมื่อไม่พากย์ก็ ตัดให้ดูสักสิบวิยี่สิบวิก็ได้นะครับไม่ต้องดูหมดนะครับ แต่บางทีผมก็ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาตัดแล้วนะครับ ก็ฉายไปเลยนะครับบางทีไม่ถึงยี่สิบนาทีไม่ถึงสิบห้านาทีก็ ฉายไปเลยนะครับแต่ถ้ายาวกว่านี้จะต้อง ตัดนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับค่อยๆทยอยออกมาให้ดูนะครับเพราะว่า หนังไม่ได้พากย์นะครับไม่มีเสียงนะครับ ก็ค่อยๆทำออกมาเป็นคลิปให้ดูสั้นๆนะครับ อาจจะชื่อแปลกๆหน่อยนะครับบางทีก็เป็นตามรอยหนังดังนะครับบางทีก็เป็น จุดเด่นจุดขายนะครับหรือว่าบางทีก็เป็น หนังหาดูยากนะครับแล้วแต่ว่า ชื่อไหนจะเหมาะสมกับกับคลิปที่เหลือนะครับ มีกระจกนะครับเป็น เป็นห้องรับแขกนะครับแล้วก็เอา เอาเหล้าโชว์เลยนะครับ เห็นไหมครับมีหลายยี่ห้อนะครับ นี่เป็นบ้านคนจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นโรงถ่ายนะครับ เป็นบ้านคนที่เขา ขอเข้าไปถ่ายทำหนังนะครับ ถ้าโรงถ่ายนั้นจะไม่ เรียกว่า เฟอร์นิเจอร์จะไม่ละเอียดแบบนี้นะครับจะ ธรรมดานะครับจะดูง่ายนะครับ หนังเรื่องนี้ฉายที่โรงหนังพัฒนากรนะครับ บางคนถามว่าโรงหนังพัฒนากรอยู่ที่ไหนก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ ก็ต่อมาก็รื้อออกนะครับแล้วสร้างเป็นโรงหนังสิริรามา อยู่แถวทางที่จะไปทาง อะไรหมอมีนั่นแหละครับ อ่านตำราครับดูตำราเต็มโต๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับก็เหมือนจะจีบกันเอาขนมมาให้กินนะครับ ในเรื่อง ผมเห็นท้ายๆเขาเป็น เป็นตำรวจด้วยนะครับนี่ก็ทัศนียภาพของกรุงเทพมหานคร ฝั่งธนบุรีในอดีตนะครับ ก็โชคดีนะครับที่หนังเรื่องนี้ไปถ่ายทำไว้นะครับทุกวันนี้ถ้าเราดู ภาพมุมสูงแบบนี้เราจะไม่เห็นแบบนี้แล้วนะครับบ้านเรือนสมัยก่อนก็สองชั้นสามชั้นนะครับแต่ทุกวันนี้โอ้โห เป็นคอนโดนะครับเห็นไหมครับนี่ จะเป็นที่ไหนนะครับเหมือนพระปรางวัดอรุณไหม ต้องค่อยๆดูนะครับ แผนเข้ามานะครับ นี่จากหนังนะครับเขาทำไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะถล่มกรุงนะครับอันนี้แหละครับพระปรางวัดอรุณแล้วก็นี่มาวัดพระแก้วนะครับ ท้องสนามหลวงนะครับ แถวนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเป็นเมืองอนุรักษ์นะครับ แล้วที่เขาถ่ายเห็นเรือแจวนะครับเรียกเรืออะไรแล้วครับใช้แจวเอาแล้วครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ น่าจะถ่ายจาก แถวสะพานพุทธลงไปนะครับมองจากสะพานพุทธอันนี้แหละครับสะพานพุทธควันควันดำๆนั่นก็คือโรงไฟฟ้าวัดเลียบสมัยแต่ก่อนนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็คนนี้ก็ให้เป็นตำรวจแล้วนะครับ คุณสิรินทิพย์ นะครับ นี่ปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันตราหอยนะครับปั๊มเชลนะครับ เห็นไหมครับฟิล์มกระโดดเยอะนะครับ ตำรวจก็ไปส่งที่บ้านนะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะครับก็ให้อะไรไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้คล้ายๆโทรศัพท์มือถือแล้วก็มาที่สะพานพระรามหกนะครับ คุณสุ คุณครูชาลีนะครับก็ตามนะครับอ๋อ ตะกี้แหละครับคุณสิรินทิพย์นะครับ แล้วก็คุณที่เป็นตำรวจนั่นแหละครับมายืนคุยกัน คุณชาลีก็ตามมาแอบดูนะครับนี่ love scene นะครับแบบนั้นครับ แป๊บบังนะครับใช้วิธีบัง ดูคุณชาลีนะครับ ปากขี้บุหรี่นะครับ นี่ฉายมาสิบสามนาทีแล้วนะครับอีกแค่ สามนาทีก็จะหมดม้วนแล้วนะครับ ท้ายๆจะมี เหมือน เพลงเอลวิสนะครับ นี่เป็น โรงเลื่อยแถวแถวพระรามหกนะครับวัดสร้อยทองนะครับ สมัยตรงนั้นมีโรงถ่ายนะครับเขาก็ สมัยก่อนไปก็ถือว่าไกลแล้วนะครับวัดสร้อยทองนะครับอีกนิดเดียวก็เข้าไปพื้นที่นนทบุรีนะครับ นี่เป็นโรงเลื่อยนะครับแล้วก็จะมีโรงถ่ายอยู่แถวๆนั้นแหละครับ ฉากต่อยกันแล้วครับคิวบูใครต่อยใครอ่าคนนี้ตัวประกอบไม่ทราบคุณชาลีนะครับ แล้วก็นี่คุณเสน่ห์โกมารชุนนะครับ นี่วัยรุ่นนะครับเป็นฉากวัยรุ่นที่เขาจะจะดวลกันแล้วครับดวลเพลงดวลเต้นนะครับ พยายามดูนะครับน่าจะเป็นโรงถ่ายนะครับแบบนี้ครับ เชียร์กันครับ เหมือนใครจะ เต้นคู่กับผู้หญิงคนนี้นะครับ ดาวร้ายนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับดูถ้าจะดูให้ทันต้องหยุดภาพนิ่งดูนะครับแล้วก็เต้นเพลงจังหวะนะครับ อาจจะเป็นจังหวะทวิตก็ได้นะครับสมัยนั้นกำลังดังนะครับ ดูคู่เต้นของผู้หญิงสิครับหน้านี่ พริ้วเลยนะครับออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้สมัยก่อนทำยังไงเวลาฉายเปิดแผ่นเสียงเอาครับ เปิดแผ่นเสียง สนุกนะครับเหมือนเต้นแข่งขันนะครับ ดูทรงผมแต่ละคนนะครับเหมือนใส่น้ำมันตันโจนะครับ คล้ายๆเอ็นวิทเลยนะครับทรงผมทำทรงแบบนั้นแหละครับ เดี๋ยวก็จะมีคิวบูในนี้นะครับแต่ว่าสั้นๆนะครับฟรีหมดก่อนนะครับ มาแล้วครับ นักเลงมากวนแล้วนะครับนี่ครับโรงถ่ายแล้วครับแบบนี้ครับ คุณชาลีเดินเข้ามานะครับ จุ๋มจิ๋มสอนทองครับ สูบ แย่งสูบบุหรี่เอาบุหรี่เข้าไปสูบเห็นไหมครับ กลองก็จะเต้นนะครับเหมือนบาร์นะครับ สมานมิตรบาร์จริงๆด้วยนะครับเห็นไหมครับ ชาลีดื่มครับ คุณแป้นปลื้มสัจชัยอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วทีนี้ก็จะต้องไป นี่ครับ ดูคุณชาลีครับ เดี๋ยวจะมีแย่งผู้หญิงกันนะครับอืมเฮ้ย อะไร จูบเลยครับเอาอีกครับ คุณชาลีพูดไม่ยอมครับดึงหัวครับทีนี้ก็ นิวทศวงงามนะครับเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ คุณชาลีนี้พระเอกนะครับพระเอกเรียกว่าพระเอกสองคนนะครับนุสุรสิทธิ์แล้วก็คุณชาลีนะครับ อันนี้ก็ต่อยแล้วครับ ไว้ครับที่เผลอนิดหนึ่งกระเด็นเลยนะครับ นักดนตรีก็เตรียมที่จะบรรเลงแล้วครับ ฟิล์มก็ใกล้จะหมดนะครับเหลืออยู่แค่นิดเดียวแค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวต่อยกันเสร็จก็จะหมดแล้วครับนี่แหละครับคือเรื่อง สั่งอินทรีขาวถล่มกรุง ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ กับฟิล์มที่ยังเหลืออยู่ให้ดูแค่นี้แหละครับ